ได้คุยกับเธออีกครั้ง เหมือนเธอไม่เคยเปลี่ยนได้ ท่าทางน้ำเสียงแบบนั้น ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือเธอไปมีรักมา และถ้าเธอไม่เจอกันนะสบายดีใช่ไหม จะให้ตอบยังไงในเมื่อใจยังคงรอเธอตรงที่เดิมเสมอ ให้ฉันลืมเธอได้ไงก็คนมันยังรักอยู่ให้ฉันลืมเธอได้ไงก็คนมันยังคิดถึง ข้อความที่ฉันอยากเห็นคนนั้นว่าจะไปเที่ยวกันกับฉัน ไม่เคยจะลืมได้เลยให้ฉันลืมเธอได้ไงก็เรื่องเธอมันฝังใจได้คนที่มองหน้าใครภาพมันก็เปลี่ยนกลายเป็นหน้าของเธอ ไม่ใช่ฉันเธอไม่รู้มันไม่ง่ายขนาดนั้น ให้เริ่มต้นใหม่เหมือนเธอ มาพร้อมกัน ร้านเดิมของเธอและฉัน ฉันยังชอบไป ละ วันเจ้าที่ลาเพลงบอกเราเพลงนั้น ฉันก็ยังฟังเหมือนเคยแต่สิ่งที่เปลี่ยนคือเธอไปมีรักมา และถ้าเธอไม่เจอกันนั้นสบายดีใช่ไหม จะให้ตอบยังไงในเมื่อใจยังคง รอเธอตรงที่เดิมเสมอ ให้ฉันลืมเธอได้ไงก็คนมันยังรักอยู่ให้ฉันลืมเธอได้ไงก็คนมันยังคิดถึง ขอความที่ฉันอยากเห็นอยู่นั้นว่าจะไปเที่ยวกันกับฉัน ไม่เคยจะลืมได้เลยให้ฉันลืมเธอได้ไงก็เรื่องเธอมันฝังใจหลายครั้งที่มองหน้าใครภาพมันก็เปลี่ยนกลายเป็นหน้าของเธอ ไม่ใช่ฉันเธอไม่รู้มันไม่ง่ายขนาดนั้น ให้เริ่มต้นใหม่เหมือนเธอ อันสุดท้ายแล้วนะให้ฉันลืมเธอได้ไง ลืมเธอได้ไงก็คนมันยังรักอยู่ให้ฉันลืมเธอได้ไงก็คนมันยังคิดถึง ข้อความที่ฉันอยากเย็นกว่านั้นว่าจะไปเที่ยวกันกับฉัน ไม่เคยจะลืมได้เลยให้ฉันลืมเธอได้ไงก็เรื่องเธอมันฝังใจไร้คำที่มองหน้าใครภาพมันก็เปลี่ยนกลายเป็นหน้าของเธออยู่ เธอไม่รู้หรือนั้น ให้เริ่มต้นใหม่มันเธอ ถ้ามันง่ายขนาดนั้น ฉันคงเริ่มใหม่